ไม่เกี่ยวอะไรนี่ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันแล้ว เมื่อคืนนะครับคืนวันอังคาร เป็นคิวของศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถ้วยใหญ่ยุโรปซึ่ง ทีมที่ผมเชียร์อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเพราะว่า เราก็ได้ไปเล่น คืนวันพฤหัสนะฮะคืนที่เงียบเหงาเปล่าเปลี่ยว เล่นถ้วยเล็กๆนะเดินทางไกลๆ ไม่ได้มีความสำคัญไม่ได้มีแรงดึงดูดอะไรมาก แต่เมื่อคืนนี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เด็กผีนะครับเด็กผี กองเชียร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย เหมือนมีส่วนร่วมยังไงชอบกลนัก <laughs> ธรรมดาเนี่ยถ้าไม่มีคู่เอก นะฮะ ไม่มีคู่เอกไม่มีคู่ที่น่าดูหรือไม่มีทีมที่เชียร์เนี่ย บอลแม่งเตะตีสามตามเวลาบ้านเราอะธรรมดาตีสองว่าดึกแล้ว นะพอเขาเปลี่ยนเวลาหน้าหนาวดึกกว่าเดิมอีกเตะตีสาม ง่วงก็ง่วงนะฮะอยากนอนก็อยากนอน นะเกี่ยวก็เกี่ยวอะไรก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาคู่ใหญ่ก็ไม่มี ถ้ามีก็ควรจะดูคู่ที่มันน่าสนใจกว่าใช่ไหม ไม่ใช่ดูคู่นี้แต่เมื่อคืนนี้เชื่อว่า เด็กผีจำนวนหนึ่งนะครับน่าจะเยอะพอสมควร นั่งเฝ้าหน้าจอดูเกมระหว่าง สปอร์ติ้ง ลิสบอน กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ จุดประสงค์ก็เพื่อที่จะดูฟอร์มการเล่นดูวิธีการเล่น ของ สปอร์ติ้ง ลิสบอน จากการทำงานของ รูเบนอโมริม กุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวานนี้ผมบอกแล้วนะครับอโมริมจะคุมทีม สปอร์ติ้งเนี่ย เป็นเกมสุดท้ายในบ้านคือเจอกับแมนซิตี้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ สุดสัปดาห์นี้นะครับเขาจะคุมทีมในลีกนะใน พรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกสเนี่ยเป็นเกมสุดท้ายไปเยือนทีมเก่าของเขาด้วยอย่างบลาก้าแล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะเดินทาง นะเดินทางบนถนนอากาศ มาที่เมืองแมนเชสเตอร์เพื่อเข้ารับตำแหน่ง พ่อใหญ่แห่งโอลด์แทรฟฟอร์ด นะเฮดโค้ชปีนี้ปีนี้เขา อ่าเรียกไม่เรียกผู้จัดการทีมแล้วเขาเปลี่ยนเป็นตำแหน่งเฮดโค้ชก็อ่ะเขาจะเฮดโค้ชเขาจะผู้จัดการทีมอะไรก็ช่างอ่ะเขาเฮดโค้ชแล้วก็เฮดโค้ชตามเขาแล้วกันนะเพื่อเข้ามารับตำแหน่ง เฮดโค้ชของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวานนี้เลยจับตามองเป็นพิเศษผมนี่ตั้งใจดูเลยนะว่าเอ้ยไอ้ระบบ สาม สี่ สาม มันเป็นแบบไหนนะและ รูปแบบการเล่นวิธีการเล่นของ Sporting Lisbon เนี่ย มันเป็นอย่างไร มันสามารถที่จะนำมาปรับใช้หรือเหมาะกับการ เล่นที่แมนอ่าเล่นกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่า ตั้งใจดูเป็นพิเศษเป็นกรณีพิเศษเลยนะครับแบบเอาละอ่ะวันนี้ขอตั้งใจดูดึกดึกดื่นดื่นง่วงก็ง่วงตั้งใจดูปุ๊บสี่นาทีโดนก่อนเลยไอ้สัตว์ คิดในใจ ชิบหายแล้ว บรรลัยแน่นอนนะฮะความหายนะมาเยือนแล้ว แค่สี่นาที แมนซิตี้ชิงจังหวะขึ้นนำก่อนอย่างรวดเร็วเลยนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์จากความผิดพลาดเองเนี่ย ของผู้เล่นสปอร์ติ้ง ถามว่าผิดพลาดยังไง ผมบอกให้นะฮะนี่คือนี่คือวิธีการเล่นของสปอร์ติ้งเลย คือการบิวอัพเกมขึ้นไปพยายามที่จะ ต่อบอลเซตบอลกัน ตั้งแต่ในกรอบเขตโทษนะครับและจังหวะนั้นเนี่ยคือคือการเซตบอลในกรอบเขตโทษเนี่ย มันต้องแม่นยำ ต้องกล้าต้องไม่กลัวเพราะว่าคู่แข่งเขาจะ ขึ้นมาบีบขึ้นมาปิดพื้นที่แล้วก็เพลสใส่เร็วเพราะฉะนั้นคุณต้องต่อบอลได้แม่นยำรวดเร็วเพื่อที่จะหนีการเพลส นะสปอร์ติ้งบิวเกมขึ้นมาจากในกรอบเขตโทษปรากฏนะครับเขากล้าที่จะจ่ายไปหน้ากรอบเขตโทษผู้เล่นที่โดนบีบอยู่จับบอลลั่นนะครับถูกฉกฟิลโฟเดนแม่งเอาไปยิงตุงตาข่าย ผมคิดในใจนะฮะตอนนั้นนั่งดูอยู่ เชียร์ละ มีโอกาส เดทหา ค่อนข้างสูง เพราะว่าแมนซิตี้เนี่ย เขาเหนือกว่าด้วยศักยภาพด้วยชื่อชั้นนะครับ ตัวผู้เล่นนี่ดังกว่า ทุกคน ตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ยสปอร์ติ้งเทียบไม่ติดเลยแล้วก็เรารู้กันดีอยู่ว่า แมนซิตี้จากการทำงานของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยเป็นบอล control นะฮะแต่ละเกมเนี่ยจะครอบครองบอลบุกใส่คู่แข่ง นะจะเปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยจะสูงมาก หกสิบ สี่สิบ เจ็ดสิบ สามสิบค่าเฉลี่ยจะตกอยู่ประมาณนี้ แล้วนี่ชิงจังหวะ ขึ้นนำก่อนอย่างรวดเร็วอีกต่างหาก แล้วมันจะไปเหลืออะไรผมคิดในใจนะตอนนั้นผมพูดกับตัวเองว่า ถ้าเละ ถ้าแพ้นะถ้าคาบ้าน รูเบนอโมริมซึ่งณปัจจุบันเนี่ยยังเป็นกุนซือของสปอร์ติ้งลิสบอนอยู่ เขาจะถูกเปลี่ยนสถานะนะครับจากกุนซือของสปอร์ติ้งลิสบอน เป็นกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันทีทั้งที่ยังไม่ได้เข้ามารับงานอย่างเป็นทางการไอ้สัตว์ ชิบหายแน่ พรุ่งนี้มึงโดนหนักแน่ถ้าสปอร์ติ้งแพ้วายไปเอากุนซือใครมาอุ้ยนะยังไม่ทันคุมเลยก็แพ้แล้วนี่หรือกุนซือของแมนยูคนใหม่ คือทั้งๆที่ตอนนี้ณปัจจุบันน่ะ อาโมริมยังเป็นกุนซือของสปอร์ติ้งลิสบอนเข้าใจใช่ไหมครับ นะยังไม่ได้ย้ายมาแมนยูแต่ถ้าเมื่อคืนแพ้ เขาจะย้ายมาแมนยูทันที โดนแน่นะครับหลังจากที่แมนซิตี้นำสปอร์ติ้งลิสบอนก็ยังลืมตาอ้าปากไม่ได้นะครับ เรือใบสีฟ้าเขายังครองบอลบุก นะครับบุกอยู่ข้างเดียวเลยแหละ นะต่อบอลทำชิ่งนะครับ แล้วก็บุกกดดันใส่ เจ้าถิ่นเนี่ยเป็นระยะหาจังหวะจบได้เป็นระยะระยะ จุดหนึ่งที่ผมมองนะครับ คือสปอร์ติ้งเนี่ย ก็โชคดีอย่างหนึ่งที่ แมนซิตี้เขาจบไม่คมเขาบวกประตูที่สองเพิ่มไม่ได้ เพราะว่าถ้าเขาบวกเพิ่มได้เป็น สองศูนย์ เนี่ย แม่งจบแล้วครับนาย ไล่ยาก ตามไม่ทัน นะครับรูปแบบการเล่นอ่ะสี่ สาม สี่ สามที่ผมเห็นอ่ะเขาวางระบบสาม สี่ สามมีเซนเตอร์แบ็กสามตัวมีวิงแบ็กสองข้างมีมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนมีกองหน้าสามคนนะเป็นหน้าด้านข้างสองคนข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็หน้าเป้า นะแต่เวลาเล่นเกมรับเนี่ยเมื่อเมื่อคืนนี้ต้องบอกอย่างสปอร์ติ้งแทบจะไม่ได้ตั้งเกมรุกของตัวเองนะครับ ถูก ผู้มาเยือนเนี่ยครองบอลบุกกดดันอยู่ข้างเดียวพูดง่ายว่าบังคับให้ต้องเล่นเกมรับเสียเป็นส่วนใหญ่ เวลาเล่นเกมรับเนี่ยเราจะเห็นว่านอกจากเซนเตอร์แบ็กสามตัว ของสปอร์ติ้งลิสบอนแล้ววิงแบ็กเมื่อคืนนี้ไม่ได้ทำแทบจะไม่ได้ทำหน้าที่เป็นวิงแบ็กวิงแบ็กคือแบ็กกึ่งปีกแต่เมื่อคืนนี้วิงแบ็กสองข้างของสปอร์ติ้งเล่นเป็นฟูลแบ็กเลยคือไม่มีวิงเป็นแบ็กอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถอยมาเขาจะอยู่ระนาบเดียวกับ เซนเตอร์แบ็กเลยนะครับในขณะเดียวกันมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนทำหน้าที่ตัดบอลบดบี้ทำลายเกมแดนกลางอยู่แล้วข้างหน้าสามตัวเนี่ยจะถอนลงมาช่วยตรงกลางอีกสองคนนะก็คือหน้าซ้ายกับหน้าขวาเขาจะถอนลงมาเป็นมิดฟิลด์อีกสองคนอ่าอีกสองคนนะแล้วก็ ถุยแล้วก็ทิ้ง หัวหอกตัวเป้านะครับ ก็คือวิกเตอร์เยเคเรสเนี่ย ทิ้งไว้คนเดียวไว้เพียงลำพังเลยเท่ากับว่าเวลาเล่นเกมรับเนี่ยเราจะเห็น shape ของ สปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยเป็นระบบ ห้านะครับหลังห้าเลย ห้า สี่ หนึ่ง อ่า เวลาเล่นเกมรับจะเป็น ห้า สี่ หนึ่ง เอาแล้วเวลาเล่นเกมรุกล่ะ นะครับอย่างที่บอก ถูก คู่แข่งบุกกดอยู่ข้างเดียวไม่ค่อยได้เล่นเกมรุกแบบตั้งขึ้นไปสักเท่าไหร่เกมรุกของ สปอร์ติ้ง จะมาจากจังหวะ counter attack สวนกลับฉับพลันบ้างหรือจังหวะ ฉาบฉวยบ้างนะครับเวลาเล่นเกมรุกเนี่ย นะ นอกจากจะบิ้วเกมขึ้นไปแล้วนะครับจะต่อบอลกันน้อยจังหวะ พยายามเล่นให้รวดเร็วนะครับแล้วก็มีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งคือแทงช่องแทงทะลุช่องเนี่ย แทงยาวทะลุช่องเฮ้ย แม่นยำแต่กุญแจสำคัญครับมันมีกุญแจสำคัญอยู่ดอกหนึ่ง คือนอกจากจะเล่นน้อยจังหวะแทง อ่าเล่นเร็วแล้วก็แทงทะลุช่องขึ้นไปข้างบนเนี่ย เขามีกองหน้าที่ดี นะครับ กองหน้าของ สปอร์ติ้ง ก็คือคนที่ผมเคยเอามาเล่าให้ทุกท่านฟังแล้ว นะเป็นดาวเตะ ชาวสวีเดน เคยค้าแข้งอยู่ในอังกฤษนะฮะเคยเล่นกับโคเวนทรีซิตี้ด้วย เคยอยู่กับไบรตันด้วยโอ้โหเฮียเคยอยู่กับสวอนซีซิตี้ด้วย นะครับเขามีชื่อว่าวิกเตอร์ เยอเคเรสนะครับอ่านว่าเยอเคเรสนะครับผมไปถามผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษามาแล้วไม่ใช่เกียวนะฮะไม่ใช่เกียวเคเลสนะครับคือภาษาอังกฤษเนี่ย G Y O มันก็อ่านอย่างอื่นไม่ได้นะแต่ตรงตัว O มันจะมีจุดสองจุดอยู่ข้างบนนะครับ ถ้าเราอ่านว่าตามภาษาอังกฤษเกียวเกียวมันดูแบบมันดูแบบรถทัวร์มันดูเจ๊เกียวยังไงไม่ทราบนะครับแต่สวีเดนเมื่อคืนนี้ผมพยายาม พยายามฟังคนพากย์แล้วก็ไปถามผู้เชี่ยวชาญมา สรุปนะฮะวิกเตอร์ เยเคเรส <laughs> เป็นกองหน้าที่ผมจับตาดูเป็นพิเศษอีกหนึ่งคนโฟกัสเลยเฮ้ยไอตัวนี้เป็นไงวะ นะครับเพราะว่ามันยิงถล่มทลายเหลือเกินก่อนหน้านี้ มันเพิ่งซัดมาสี่ประตู นะครับ แล้วก็มันยิงมาแล้วเนี่ยยี่สิบประตูโอ้โหยี่สิบสองประตูด้วยซ้ำก่อนก่อนเมื่อคืน นะ สิ่งที่เห็นจากไอเยอเคเรสเนี่ย หนึ่งคือมันมีความเร็วมันเป็นกองหน้าที่มีความเร็วนะฮะมัน มันมันบึ่งไปซ้ายมันโฉบไปขวาเวลาเขาวางบอลยาวเวลาเขาแทงทะลุช่องมาเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมันมันพุ่งไปเอาด้วยความรวดเร็วสองคือมันมีความแข็งแกร่งแข็งแกร่งยังไงเห็นไหมฮะพอเขาเพื่อนเขาแทงบอลมาให้แล้วมันโฉบไปเอามีกองหลังตามประกบอยู่มันกระแทกก่อนเลยกระแทกแล้วตัวเองไม่เสียหลักตัวเองได้เหลี่ยมบังบอล เข้าหาบอลครองบอลได้ รวดเร็วและแข็งแกร่ง นะครับจังหวะเบียดจังหวะกระแทก ทำได้ดี ว่าแล้วก็นึกถึง กองหน้าสองคน คนหนึ่งหัวเถิกเถิกเถิกไม่พอเถิกไม่พอฟูต่างหากคล้ายๆอาจารย์ดู โอ้โหคนนั้นเอาตรงๆนะ ลุงกูยังเร็วน้อยกว่านั้นนิดนึงเลยอะนะเร็วกว่าลุงกูหน่อยนึงนะแหมแม่งวิ่งจังหวะนั้นโอ้โหเห็นแล้วแบบ โอ้นะแบบโอ้โหเรือเกลือเลยนะพุงเบิ่มเลย นะอีกคนนึง ก็ดูหนุ่มแน่นนะครับดูมีความกระปี้กระเป๋า แต่เหมือนไม่เข้าใจ เหมือนไม่เข้าใจการเล่นในตำแหน่งกองหน้าเอาพูดตรงๆแม่งเล่นเป็นกองหน้าไม่เป็นจังหวะเบียดจังหวะกระแทกจังหวะครองบอลการหาช่องการหาพื้นที่ว่าง เอาตรงๆคนละตีนกับไอ้เยอเคเลสเลยบางคนบอกเฮ้ยพี่บูใจเย็นเยอเคเลส แม่งยิงเยอะเนี่ยพี่บูอย่าลืมแม่งเล่นในลีกโปรตุเกสกูไม่ลืมไอ้สัตว์แล้วเมื่อวานมันยิงใคร เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นบททดสอบที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ คือเป็นทีมระดับ แชมป์ ของพรีเมียร์ลีกเลยคือเป็นของดีของพรีเมียร์ลีกเลยแล้วเอามาเป็นบทบทพิสูจน์ จะได้ไม่ต้องบอกโหแม่งยิงบาก้าแม่งยิง ทีมนั้นทีมนี้อะไรอย่างเงี้ย นะไม่ใช่ได้ยิงทีมหมูหมูนี่ยิงแมนซิตี้เลย เบียดบังบอลนะกระแทกจังหวะครองบอลหาที่ว่างจังหวะยิงประตู มีโอกาสตั้งแต่ช่วงแรกๆเกือบตีเสมอได้แต่ไปพลาดตรงที่ว่าพยายามจะชิปข้ามหัวผู้รักษาประตูแล้วมันแป๊ก นะครับคือกองหน้าไอ้ลูกแบบนี้มันพลาดกันได้ไม่ไม่ว่ากัน แต่ต่อเมื่อมีโอกาสแก้ตัวทีนี้โอ้โห เห็นเลยนะฮะเห็นเลยว่าไอ้กองหน้าคนนี้ แม่งของจริง นะแม่งของจริงเห็นเลยแม่งแม่งเร็ว และคม เบียดจังหวะเบียดจังหวะกระแทกมีความแข็งแกร่ง เล่นในพรีเมียร์ลีกได้สบายสบายบอกเลย ลองยิงแมนซิตี้สามประตูทำแฮตทริกใส่แมนซิตี้เนี่ย บอกเลยเล่นในพรีเมียร์ลีกได้สบายสบายเพราะฉะนั้น แปดสิบล้านปอนด์นะครับดูแค่นัดเดียวนี่แหละผมมองว่า น่ารักน่าลุ้นน่าจะคุ้มค่า เอามาทำจมูกบานเข้าบานออกเลยเมื่อวานนี้ผมดูแล้วผมทำอย่างเงี้ย กูจะเอา กูจะเอากูอยากได้กูจะเอาเอานะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นแล้วแบบ คือถ้าไม่เอา รับรองครับทีมอื่นเขาเอาแน่แล้วมีข่าวว่าอาร์เซนอลเขากำลังเมียงมองอยู่ด้วยนะ เพราะฉะนั้นต้องไปตกลงกันครับก่อนที่รูเบนอโมริมจะเดินทางมาที่แมนเชสเตอร์นะครับไปคุยเลยกับไอ้ เยอเคเลสเนี่ยเฮ้ย รอเฮียก่อน เดี๋ยวเฮียไปไปรอที่ แมนเชสเตอร์เดี๋ยวเฮียไปรอที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ฤดูกาลนี้อยู่ช่วยต้นสังกัดอย่างสปอร์ติ้งไปก่อนเพราะว่ามีลุ้นทั้ง แชมป์ลีกสูงสุดของโปรตุเกสมีลุ้นทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาจจะเข้ารอบนะเข้ารอบน็อกเอาท์อาจจะเข้ารอบลึกอะไรก็ว่ากันไปอยู่ช่วยเขาไปก่อนแล้วเดี๋ยวฤดูกาลหน้าอย่าเพิ่งไปรับปากทีมอื่นเขาให้เงินเดือนมาเท่าไหร่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเอออห่อหมกเขารอเฮียเดี๋ยวเฮียดึงไปเล่นกองหน้าแมนยู <laughs> อะไรแบบนี้นะครับอ่ะ เราจะเห็น เกมรับเนี่ยสปอร์ติ้งเล่นหลังห้านะครับ กลางอีกสี่ทิ้งหน้าไว้ตัวเดียวถามว่าหลังเหนียวไหมอ่ามุมมองของผมนะ ผมมองว่าแมนซิตี้อ่ะ แม่งไม่คมเอง นะเมื่อวานนี้โอกาสเยอะ นะมีอยู่จังหวะหนึ่งตอนนำหนึ่งศูนย์ เออร์ลิงฮาแลนด์แม่งได้วอลเล่แบบเต็มๆแม่งยิงยิงแบบปลิ้นหลังเท้าออกซะอย่างนั้นแล้วก็อีกหลายจังหวะที่ยิงเนี่ย เหมือนโกของสปอร์ติ้งเขาจะเหนียวแต่จริงๆอ่ะไม่ใช่ยิงไม่ไม่หนีมือยิงไม่ตรงตัวไม่เด็ดขาดกันเอง นะครับก็โอเคไม่ถึงเกมรับไม่ถึงกับแย่แต่ก็ปล่อยให้แมนซิตี้เนี่ยมีโอกาสเยอะ นะครับส่วนเกมรุก ต้องบอกเลยเป็นทีเด็ด นะครับทีเด็ดมากเกมรุกยิงได้สี่ประตูเนี่ย จังหวะโต้กลับจังหวะเล่นเร็วนะฮะ นักเตะเล่นเป็นทีมไม่หวงบอล นะครับเล่นกันเร็วแล้ว มีโอกาสสามารถทำได้เฉียบคมเด็ดขาด ทีนี้ย้อนกลับมาดูแมนยู <laughs> ไอ้เหี้ย นะอ่ะตัดเรื่องเกมรับไปก่อนเกมรับเดี๋ยวต้องไปปรับกันนะเล่นหลังสามมีเซนเตอร์แบ็กสามตัวใครจะเป็นวิงแบ็กใครจะเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับสองคนเลยไหมอะไรยังไงอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือสปอร์ติ้งเขาเล่นเป็นทีม เขาไม่มีดาวเด่นไม่มีดาวดัง นะครับไม่มีมหาดาราเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาพร้อมที่จะทำตามคำสั่งของเจ้านาย แบบไม่บิดพลิ้ว เขาจะไม่อิดออด ไม่ไม่แบบไม่ไม่เบื่อไม่เหนื่อย นะเขาเล่นเป็นทีมเวิร์ก สองทัศนคติเขาดี เขาไม่ใช่แบบได้บอลปุ๊บเฮ้ยกู เน้นยิงกูเน้นเลี้ยงกูมุ่งไป กูต้องยิงให้ได้กูต้อง แสดงท่าดีใจแบบไอดงไอดอลยี่อะไรเงี้ย ไม่ เขาเล่นเป็นทีม จังหวะที่จะไปเองมันคือ ตามสถานการณ์เล่นตามสถานการณ์จังหวะไหนควรจะเล่นแบบไหนเขาจะปรับไปตามนั้น ไม่ใช่ ได้บอลปุ๊บกูก้มหน้าก้มตากระชากเลี้ยงมุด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 ยิงตะบี้ตะบันหลับหูหลับตาไม่สนใจใคร ไม่ใช่แบบนั้นนี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วง คือคือเราเห็นแล้วแหละว่ารูเบนอโมริมเนี่ย เฮ้ยแม่งโคตรเจ๋งเนี่ย แม่งไม่ธรรมดาจริงนะ โดนนำก่อนด้วยพลิกกลับมาได้แล้วอัด ทีมนะต้องใช้คำว่าอัดโคตรทีมอย่างแมนซิตี้เนี่ย ตูดบานเลย สี่หนึ่ง มันฝันหวานได้แต่ลองนึกถึงความจริงนะครับ มันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเขาอยู่กับสปอร์ติ้ง โอเคลูกทีมชุดนี้อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรมากมายแต่เล่นได้ตามคำสั่งมีวินัย คุณมาจับสเกลใหญ่ขึ้นอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คุณไม่รู้เหมือนกันว่าลูกทีมแม่งจะยอมเล่นแบบนั้นหรือเปล่าจะทำแบบนี้ไหมจะปรับระบบและจะเล่นได้ไหมทีมเวิร์กจะมาไหมความเฉียบคมจะมาหรือเปล่าแล้วคิดง่ายๆดูเกมรุกของแมนยูดูกองหน้าของแมนยูที่มีตอนเนี้ย นะครับแรดฟอร์ดเล่นได้รัดวุฒฮอยลุน โจชัวเซิร์กซี่ ไอ้เฮียสามตัวนี้มัดรวมแม่งยังไม่ได้เยอเคเรสคนเดียวเลยเพราะนั้น ใจเย็นนะฮะเด็กผีอย่าเพิ่งฝันหวาน ผมนึกถึงคำพูดนะครับที่เมื่อวานเป็นดราม่าเห็นไหม ถ้าชนะ แฟนบอลก็จะคิดว่าผมเนี่ย เป็นเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันคนใหม่พอชนะ แฟนบอลก็จะคิดว่าเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันคนใหม่ได้เนี่ยได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วจริงๆเขาไม่ได้ต้องการอะไรแบบนั้นแต่เมื่อวานดันชนะจริงๆ <laughs> ก็ต้องรอดูกันครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับ กับกิจกรรมในแคมเปญ ICONSIAM Extraordinary Experience นะครับนำทุกท่านไป สัมผัสกับประสบการณ์เหนือชั้นระดับโลกเลยนะครับขอทุกขอเชิญทุกท่านเนี่ยพบกับ Red War The UNRIVALED Match สองพันยี่สิบห้า นะครับก็คือไอคอนสยามจะพาทุกท่านไปชมศึกแดงเดือดที่แอนฟิลด์ครับ ช่วงต้นปีที่กำลังจะเดินทางมาถึงแล้วไม่ใช่ไปชมศึกแดงเดือดแบบปกติธรรมดาทั่วๆไป ไปแบบ Exclusive นั่ง วี ไอ พี Box นะครับ หรูหรา หมาเห่าสุดๆนะฮะอาหารอร่อยนะครับมีอาหารกินเนี่ยห้าคอร์สมีทีวีให้ดูมีเครื่องดื่มเย็นๆให้จิบนะครับมีหนังสือให้อ่านมีคนคอยดูแลคอยบริการอีกต่างหากที่สำคัญเวลาไปนั่งนะครับก็นั่งตรงระเบียงส่วนตัวส่วนตัวเข้าห้องน้ำก็ไม่ต้องไปแย่งไม่ต้องไปเบียดกับใครไม่ต้องไปเปิด ส้วมแล้วเจอขี้แม่งกองอยู่ไม่มีนะฮะอันนี้สะอาดสะอ้าน นะครับ ง่ายๆเลย ไปช้อปปิ้งที่ไอคอนสยาม ห้างสุดหรูหราริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทำยอดให้ได้ สามแสน บาทขึ้นไปห้าอันดับแรกนะครับนะห้าอันดับแรกอันดับละสองท่านนะที่จะได้รางวัลนะครับ นับยอดสะสมเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมา จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ โอ้โห ยังมีเวลาอีกมากกว่าสัปดาห์เลยทีเดียว วี ไอ พี Box ประสบการณ์เหนือชั้นระดับโลกแบบสุด Exclusive นะครับ รอท่านอยู่ แล้วจะช้าอยู่ใยนะครับ โหลดแอป ONESIAM SuperApp ที่ผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ แล้วจัด ตามอัธยาศัยได้เลย ศึกแดงเดือด Red War The Unrivaled อ่า The Unrivaled Match สองพันยี่สิบห้า รอท่านอยู่ครับ <laughs>